โตโยต้า Revo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถตอนเดียวกระบะตู้ทึบ เอาไป รถทำกินผ่อน หกพัน ตลอดอายุสัญญา ฟรีดาวน์สายวิ่งงาน สายทำกินนะคะพลาดไม่ได้กับเจ้าคันนี้ Toyota Revo Single Cab หรือว่าตัวตอนเดียวนั่นเองน้องเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ธรรมดา มาในโฉมกระจังหน้าหมูป่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพภายนอกเดิมๆพร้อมใช้งานเลย และลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากเสริมแหนบนะคะ เสริมเพลาลอยนะคะ แจ้งมาได้เลยเราจัดให้นะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพภายในห้องโดยสารกันดีกว่า ตัวนี้จะได้เป็นคอนโซลสีดำนะคะ จอ Android นะคะ สัมผัสทัชสกรีน ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เลขไมล์แปดหมื่นกิโลไมล์แท้นะคะสำหรับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เบาะตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ คุณลูกค้าสะอาดมากๆเลย และปรับกระจกไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ ย้ำนะคะ คุณลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หกพัน บาทตลอดอายุสัญญา ออกง่ายได้ทุกอาชีพ ค้าขายออกได้ รับเหมาออกได้ พนักงานบริษัทเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน ซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์ฟรีค่าดำเนินการทุกขั้นตอน ฟรีประกันภัย สนใจจองรถเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ฝากชื่อฝากเบอร์โทรมาได้เลย หรือโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 และ ศูนย์ เก้า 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 หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วพบกันที่โชว์รูมนะคะ